สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้จัดเป็น Isuzu D-Max LDA สี่ประตูเลขไมล์แค่ เก้าพัน โลมาให้ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นตัวรองท็อปฟังก์ชันจัดเต็มกับค่าตัว ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ เก้าพันสองร้อย บาทเท่านั้นจ้า มาดูรถเลยนะคะ คันนี้เอาตั้งแต่กระจังหน้า กระจังหน้าเดิมๆนะคะคันหน้าเดิมๆ แผ่นกันความร้อนยังอยู่แบตเตอรี่เปลี่ยนไป สิบ กว่าวันเองลูกค้าจ๋าเพิ่งเปลี่ยนนะแผ่นเพจอยู่ครบนะคะ คันนี้มาพร้อมกับเบรก เอ บี เอส แล้วเรียบร้อย ท่อเดิมไม่ซิ่งไม่แต่ง มาพร้อมกับแม็กอลลอยเดิมๆกับล้อขอบ สิบหก นะจ๊ะ ภายในคันนี้นะคะจะได้มาเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งทั้งระบบเลย ปรับข้างมองข้างนะคะ กุญแจรีโมทพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหนึ่งข้าง ไมล์แท้ไม่มีกอ หน้าจอเชื่อมบลูทูธได้มีกล้องถอยให้ เกียร์หกสปีดนะจ๊ะ แล้วก็นี่เลยเบาะผ้ารอบคัน ทุกอย่างยังคงใหม่ยังคงเดิมนะคะ ก่อนส่งมอบเดี๋ยวเราเก็บงานทำความสะอาดให้หล่อกว่านี้แน่นอน ด้านหลังมีช่องเสียบสายชาร์จให้ด้วยเนาะ ตัวรถเดิมๆ body เดิมๆนะคะ ไฟท้ายก็แพงแสนแพงลูกค้ารักษาไว้ดีๆ ชอบหาย กันชนท้ายยังอยู่นะจ๊ะ เม็ดอาร์คท้ายเดิมๆนะคะ liner ตรงรุ่นเลย แล้วก็นี่เลยนะจ๊ะ ซื้อรถคันนี้คู่มือยังอยู่ครบทุกอย่างนะคะนี่อ่าสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจอยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของนะคะ เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดให้ด้านล่างโพสต์นี้แล้วเนาะต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านจ้า